โอ้ยหมาอยู่เว้ย โอ้มึงนี่นะ
เออโอ้
ไปเราว่ามันกินมะม่วงกินคนอะไร
เอาคลิปนี้ยังอยู่กับเครื่อง อี พี ร้อยอยู่ นะฮะคลอดแล้วนะฮะเครื่องตัวนี้ก็เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะ เอ๊ะเอ๊ะ นะเพราะว่าลูกค้าจะเอาเครื่องนะฮะแล้วก็หม้อน้ำแล้วก็ใบคุมเกียร์ไม่เอานะฮะก็ตัดออกจากรถ ฝนทิพย์นะฮะนี่ก็คลอดแล้วครับ หลาย นานนะยังไม่ได้อะไรนะ กว่าจะได้ก็นานถ้าช่วงไหน เครื่อง รุ่นนี้เข้ามาก็เข้ามาเยอะแยะเลย มันเลยมันรับน้ำหนักได้บ่น่ะคือบอกเข้ามาเลิกๆเครื่องเกียร์เด้
สูงแน่ๆมันต่ำเครื่องต่ำเครื่อง สูงสูงสูงส่วนเดียวเห็นน่ะสูงส่วนเดียวเห็นน่ะเออ
เนี่ย
ยกเป็นสูงส่วนเดียวเห็นเรา
มามาดูกันครับยกขึ้น รถคันนี้ยกได้สองตันห้า ตอนนี้ก็น่าจะได้อยู่ตันกว่าๆยก
โตน้อยๆก็ได้เฮ้ยพวกอันนี้ก็
เพราะว่ารถมัน
จานพวกอะไร นี่เป็นตะขอน่ะ
โอ้ มันมีอันบ่มีว่างกอบ่วะ
บัวโอ้
ฮะ
อัน บ้านเฮาบ้านเฮาพวกกันนะนะ
เฮาเฮากับไผเดี๋ยวนี้
เจ้าบ่เจ้า
ฮะ
อันได้เป็นสรบแล้วดีใจหลายมันบักบ้านหนองคู่มันบักสอมันมีเนาะ
ฮะ
อ่า อันนี้พอแต่เมียแต่งตั้งให้เป็นสรบบู๊ยตั้งตัดสุดมากว่ามันอันนั้น
เราต้องหัวแตกด้วยครับผม
มันบ่แม่นเส้นนี้เส้นนี้มันสั่นโพด
โอ้บ่ได้กินดอกนี่เห็นบ่นี่
บัวเส้นนี้ก็บ่แม่นมันอีกเส้นหนึง
ว้ายเส้นใดมันก็ได้คือเก่าตัว
บ่บ่มันสั่นบ่แม่นมันสั่นมันบ่ฮอด้
นี่แม่ โอ น็อตเอามารถน็อตเอามานะมันถือมาแล้วก็เอามาเลยนี่มันต้องได้หัดตัวนี้เองนี่
เอาเอา บ่ได้ครับ
นี่มันต้องใส่คู่เลยยกกลางมันยังขึ้นเลยพี่
ฮะ
ใส่นี่ซอดนี่ซอดนี่นี่
เดี๋ยว
เออซอดกลางแล้วก็ให้มันไอ้ตำแหน่งให้มัน
บ่สูมัน
ให้มันได้
สูสูมันออกมามันเข้าบ่ได้
เอาใส่บ่ได้เขาก็ใส่ตะขอมันเอาเอาน็อตเสียบ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเฮ็ดประชด
มึงเดี๋ยวสิมันย่างมาอีกเจ้ามึง
เบิ่งมันเฮ็ดประชด
เออ ย่อเลยมัน
นี่แหละมันนี่คือการทำประชด
โอ้เครื่องตัวนี้ล้างออกมาแดงครึ่งเลย
ข้างหน้าเอาข้อเอาข้อมันเลยวะ
ใช่ นี่เลยพี่ข้างนั้นถ้อยดีมันมีป่ะถ้อยเสียได้ป่ะ
บ่ได้บอกว่าเหนียวนั่นเห็นบ่ตัวนั้นแม่นั่น
ห่วย
ตั้งเอาก็ถือมาอยู่มัน
เรียบๆเอาน้ำมันกันนะดิ คือขิวแหละ
นี่ไหม
เอ๊ะ
นี่ไหม
ถือว่ามันไหม เอ๊ะ
ไม่เดี๋ยว
เออเขาถือมาเธอนึงแล้ว
บ่แม่นตัวนั้นนั่นแม่ตัวไหน
ก็ตัวนี้ก็นี่เราถือว่านี่
บ่โอ้ยเจ้าของมันคน
เอามาให้เพื่อนเบิร์ดนะให้เพื่อนเบิร์ดสุอันนะ
บ่เจ้าของมันคนละแบบแม่นบ่
เออ
เออแนวขอเนี่ยมันคนละอย่างนี่เห็นบ่นี่
เออแมน
ตั้งตั้ง เงียบงัดงัดงัด
เอา เอาต้องมี
เฮ้ยคอเวียงมันสิบอันนั้นบ่พี่
ฮะ
คอเวียงมันสิบอนอันนั้นบ่
มันสิงัดงัดใส่
เจ้าไอ้อันนี้ด้วยนี่ อันนี้เอาออกได้บ่นี่คือบ่ออกนี่อันนี้อันนี้เอาเอาไปกันนะ
นี่ตกลงอยู่
นี่แม่ใส่นี่แม่ปกติใส่นี่ไหมใส่นี่กับใส่หั่นมีบ่
บ่มี
ท่อนถ้อยเสียไหมมันมีหูบ่
งูน้อยเดียวมันเข้า
หูน้อยเดียวซอดได้เอามาใส่ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวนั้นกับตัวนั้น
ก็ตัวนี้ตัวนั้นก็ตัวนี้
เอาเอาโซ่สอดเขาในสอดใส่หูอ่ะ
นี่บ่
บ่เอาเอาโซ่ซุ้มอื่นน่ะ เออโซ่สั้นก็ได้นะ สอดเข้าไป
เขาได้ก่อนมันเข้าได้บ่
สอดเขาหูได้บ่ได้อยู่น่ะน็อตน้อย
เขาหูนั่น
เออแต่ผมว่ายืนไทยขักไทยเนี่ย
เออสอดเข้าไปเลยนายสอดเข้าได้ปะนั่นเห็นปะ เออสอดเข้าไปเออสอดเข้าไปแล้วก็เฮ็ดให้มันวิดวิดสูงประมาณนี้ ประมาณสี่สิบห้าองศาเซลเซียส
แบ
นี่นี่มันคานี่สอดของนั่นเออ เออสั้นละเออ
ไม่ใช่มาเลย
ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวว่ารุดบ่ครับพี่เดี๋ยว
นั่นละ บ่รุด ให้มันให้มันแหล
เดี๋ยวครับ
มันเอซิเซียว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเออเฮ็ดสองอัน
เดี๋ยวก็พอแล้ว
บ่ให้มันสูงกว่านั้นนะพี่สูงกว่านั้นให้มันวิดนั่นปากท่อเนี่ยมันสิงัดกับปากท่อได้ เวลามันงัดขึ้นนะเออให้มันวิดเออ
นี่ไง
ใส่สองอันบ่เป็นบ่พี่
เราท่านได้เห็นอยู่โอ้
มันสิ มันสิไหลนี่ใส่ฝาแตกเด้
นี่อย่างนี้
โอ้ยเอ็กซิเซียวมันนี่ไหมเวลามันดึงใส่มันก็อันนั้นเอาขึ้นไปสองอัน
ไม่ได้กูเฮ็ดจังได
ก็เอาขึ้นมาสองอันตัวเนาะสองเส้นไหมโซ่ไหม เวลานั้นมันก็หนีบกันตัวเนาะเออนี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่นี่นี่เฮ็ดจังซี่ตัวนั้นเอามาคล้องหัน เออนี่ละนี่เขาเฮ็ดจังซี่นี่เฮ็ดจังซี่มันยังบ่หนีบอันนั้น ยังบ่หนีบเครื่อง
โอ้ แกเริ่มเป็นบ้านี่ มันอย่างเงี้ย
เออนั่นละเฮ็ดให้มันให้มันเกิ่งกลางกันดิ นี่เออเอานี่คล้องมาเนี่ยเอาไปคล้องคุณ มันได้บนในตำแหน่ง
เออเอาเอาเอาขาคุณวะพี่ซื้อ
มันถึกแล้วแหละข้างนั้นน่ะมันสิหมุนแน่นี่ลักษณะนี่นะมันสิหมุนแน่นั่น
เออนี่ละ เฮ้ยเสียกูรถไปเงี้ยนี่
มันสิหมุนเฮ็ดโซ่ดีๆนะพี่เฮ็ดทำไมมันหมุนได้นี่มันสิหมุนขวางได้นี่ลักษณะนี่นะ
โอ้ย
มันสิหมุนห่างไปหาเจ้าได้นี่ ลักษณะนี้เฮ็ดไหมเฮ็ดอันนี้ไหมเฮ็ดให้มันเฉียงไปทางไหม
แล้วบอกได้ครับผมเดี๋ยวง่ายลง
โอ้ว้าวระบบเสือเอายกเวิ้ง เอาบ่เสืออาจารย์
เก็บเกี่ยวง่ายสามเล็กเลยวะ
บ่ถึงบ่ถึง บ่ถึงการพันตัวนาย บ่ถึงกับพันตัวบ่พันนี่ไหมบ่บ่หมุนกับพันนี่ก็ได้นี่มาพันนี่รอบนึงนี่
ถึงยังไงถึงยังไงบอกถึงยังไง ถึงยังไง เออบอกมันคืนมันก็เป็นยิน
มาไป
อีกอีก
ไปไหนไปไหน ไปไหนไหม โอ้ไฟฟ้ามันเครื่องอ่ะไปก่อน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยก็ปล่อยออกนะแม่เล็บ
มึงก็ปล่อยให้ตัว
มันเอาปล่อยได้ไหมปล่อยโซ่ให้หมุนคืนไหมเออถ้ามันบ่ฮอดก็ได้ เออ
ไป
ลง
นั่นละเออนั่นแหละปล่อยออกเลยอันนั้นนะปล่อยออกเลย มันหัวมันบ่ดีแล้ว
ไปแล้วไปสอนไปแล้วไปสอน
งานอันนี้ขึ้นเร็ว งานกลางงานกลางงานกลางเขา งานกลางเขาเด้ เออยกขึ้นยกขึ้นงานซอยมาแน่เล็บ อืม
เอาจอดรถให้หนัง
ฮะ
เกิดไม่บอก
งานมันบ่ขึ้นเพราะว่าโซ่ไปไกลพอด
แม่นะครับ
แต่มันแต่ถ้ามันหลุดเบิดมันก็ขึ้นอยู่ ยกกันเนอะ มันบ่งัดในนี่แม่เล็บ
พ่อลงไปเอาขนาดนั้น
บ่ขึ้นเลยว่ะ
เอาคันนี้เอาคันนี้นะ